เมื่อกี้ทันฟังพูดจนถึงไหนเอ่ย ถึง ทิติรัตน์ฟังพูดจนถึงไหนเมื่อกี้ตอนที่ก่อนหลุดไปจะสรุปจบละ ถึงคำนวณค่า TCU กับ TS ยังครับ
ถึงจบพอดีครับผม
ถึงจบพอดีนะโอเคนะ ถ้าอย่างนั้นก็คือตอนนี้เรารู้วิธีแล้วคือความหมายของข้อนี้ครับว่าถ้าเราใช้ TCU 50,350 เนี่ย TS เนี่ยนะฮะจะไม่ทำให้หน่วยแรงอ่ะมันเกินหน่วยแรงที่ยอมให้ของเหล็กแต่ถ้าเกิดเราไปใช้นะฮะค่าที่คำนวณได้จากเหล็ก คือ 35,630 เนี่ยหน่วยแรงที่เกิดขึ้นในทองแดงเนี่ยมันจะเกินกว่าค่าที่ทองแดงจะรับได้นะเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นที่มาของวิธีคิดตรงนี้เนาะจริงๆมันมีเรื่องของ ความหมายซ่อนอยู่นะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะที่ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ของการคำนวณนะว่าถ้า อะไร ทอร์กเท่าไหร่ที่ทำแล้วนะฮะหน่วยแรง ทั้ง2วัสดุเนี่ยยังอยู่ในค่าของเกณฑ์ที่รับได้เนาะทีนี้ก็มาถึงตัวสุดท้ายว่า ถ้า L นะฮะมีค่าเท่ากับ200เซนหรือว่า2เมตรเนี่ยในการคำนวณค่าของ phi S หรือ phi CU เนี่ยนะฮะโดยที่ phi S มีค่าเท่ากับ TSL หารด้วย GS JS เนี่ยหรือจะไปใช้ตัวของ TCUL หารด้วย GCU JCU อะไรก็แล้วแต่ มันจะมีค่าเท่ากันนะครับเท่ากับ 0.0628 เรเดียลเนาะ นะเดี๋ยวคราวหน้าผมจะลองหาไอ้โปรแกรมใหม่มาดู นะฮะมันจะมีเรื่องที่เหลือก็คือตัวของว่า ความหมายของ torque เนี่ยกับ horsepower เนี่ยที่เราเคยได้ยินนะกำลังม้าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงเนาะ นะเป็นเรื่องของ nice to know เนาะแล้วก็ เรื่องสุดท้ายนะฮะก็คือไอ้เจ้าแรงบิดเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำนายนะการแตกหักของมันยังไงแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของ แรงบิดนะฮะใน ไอ้ทรงกระบอกที่มันบางๆยกตัวอย่างเช่นเราบิดขวดโค้กนะฮะการบิดขวดโค้กเนี่ย มันจะมี หน่วยแรงเกิดขึ้นอ่ะไม่เหมือนกับเวลาที่เราเอาแบบแท่งเหล็กที่มันตันๆอย่างเงี้ยมาบิดนะฮะจะได้เข้าใจว่าถ้าเราบิดขวดโค้กเนี่ยมันต่างกันแน่ๆนะครับแล้วก็หน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับบทนี้นะคราวหน้าผมว่าผมใช้เวลาจบบทตรงเนี้ยถ้าเน็ตดีหรือโปรแกรมดีเนี่ยก็ไม่น่าจะถึงอีกสัก10นาทีแล้วก็เราก็จะมาดูในเรื่องของ ผมจะไปพูดในเรื่องของ deflection ก่อนนะครับเนาะ deflection เนี่ยเดี๋ยวเราไปเอาหนังสือกันเนาะถ้าว่าง deflection นะครับหรือว่าการโก่งของคานเนี่ยจะอยู่ในบทที่ 7 นะ โดยที่จะพูด 3 วิธีนะครับคือวิธี double integration วิธี moment area กับวิธี superposition แล้วก็ เรื่องของนะฮะสิ่งที่เรียกว่า indeterminate structure นะซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องเอาไปเรียนต่อในวิชา นะฮะ structure ว่าไอ้ความคิดพื้นฐานเนี่ยมันเป็นยังไงวิชา strength เนี่ยสามารถที่จะช่วย ในการที่เราจะคำนวณหาแรงภายใน นะครับของโครงสร้างที่เรียกว่า indeterminate structure ยังไงเนาะ นะฮะส่วนของพวกเราในสัปดาห์แรกเนาะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้นะผมยังไม่ได้โพสต์นะครับส่วนของอาทิตย์นี้ก็จะโพสต์ไว้ให้ในสัปดาห์หน้าเนาะขอโทษทีวันนี้ขลุกขลักหน่อยนะโปรแกรมอะไรมันอาจจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมไปศึกษามาก่อนนะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะครับหรือว่าจะไลน์เป็นอยู่ในกลุ่มในห้องก็ได้เนาะ นะเบื้องต้นมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีเนาะเราเจอกันสัปดาห์หน้านะ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัส